จะเอ๋สวัสดีครับผมกับดีเจโจ้พาเพลินโอ้พี่น้องปองไปครับผม ครับพอดีตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็เฮ็ด บ่ว่าจะเป็นเอาขยะไปเทเอา จัดระเบียบเบิงสวยทราบที่หลาน ครับ กุมารเงินกุมารทองไอ้บอดกระแบ่งจะกินแล้วก็ไปไว้ได้หรือว่าอยู่ห้องสองที่ห้องที่ อาอ้อย เย็บปักถักร้อยของงานแฮนด์เมดบ่ว่าจะเป็นเย็บ ผ้าปิดปากอนามัยแล้วก็พร้อมด้วยครับผม ถึงแมวก็ให้อาหารแมว ที่แมวอยู่สองตัวแมวดำพร้อม พอดีข้านี่ ฝั่งปอนบ่ฮู้ว่าหมอนัดหรือว่าจังไหนครับผมก็เลยครับอยากกินทอดไข่อาก็เลยมาจัดการให้ครับผม สุดยอดครับผม เพราะว่า ทอดไข่ของดีเจโจครับผมใส่พริกไทยใส่พริกผง แน่นอนรสชาติไม่ต้องพูดถึงครับ จะเป็นโควิดหรือว่าจะเป็นโคโรนา ตายข้อหักละงางหมดแล้วครับผม ครับผมกำลังร่อนไข่ ครับ กำลังร่อนไข่ครับกำลังร่อนไข่ครับกำลังร่อนไข่ <laughs> ครับผม หลานปังปอนอยากกินข้าว ทอดไข่ไว้สั่น จัดการครับผมจัดการให้ น้ำไม่จับน้ำมาใจ อยู่ห้องครัวก็ยังใส่ผ้า ปิดปากอยู่พี่น้อง เฮ็ดให้หลานครับผม หลานอยากกินฝีมือ เฮ็ดแซ่บมันเป็นจังซี่แหละครับ เพิ่นว่า คือยังผู้ส่งเหลากันครับผมใกล้กระติกเนี่ย ใกล้กระติกน้ำแข็ง เป็นไพ่เลยครับผม ในช่วงดู <laughs> ก็เฮ็ดแซ่บก็จังซี่แหละครับ หลังบ่ยอมแล้วครับผม ต้องให้อาโจ้จัดการอย่างเดียวครับโอ้อ่อนซ้อนเนี่ยหลานเลย ปั๊บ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 พริกครับ ไอ้ยา ครับพริกไทย <laughs> แล้วก็ร่อนไข่ครับร่อนไข่ร่อนไข่ ร่อนไข่สละ ครับพี่น้องปองไปเอ้ยเป็นห่วงมันใหญ่นะครับเด้อ คิดบ่ออกทีกับสมัยหนึ่งขอโทษขออภัยเพราะว่า จักที่เฮ็ดในบ่ถือเฮ็ดบ่ถือครับผม เศรษฐกิจก็ตกสะเก็ด รายได้ของน้องสาวหมูย่อ ครับผมก็จะเป็นแหนมห่อใบตองกับ รายได้ลดลงหวบหวบหวบครับพี่น้อง จากที่ว่างไหน จังได้คลิปถ่ายมาล่ะนั่งอยู่มอๆแม่ๆนะครับผม อยู่ซื้อแขวเทื่องคือว่าล่ะครับผม พาแขวข้างล่างไปต่ำดีกว่า <laughs> เพิ่นว่าสมุนไพรทุกอย่างนะครับเด้อสมัยหา ตั้งแต่อยุธยาพุ่นล่ะเพิ่นก็มีกระเทียมหอมใบมะกรูดขิงข่าขมิ้นหมูนั่นครับผมสรรหาใส่เลยครับผม เต้าใส่เลยครับ สมัยถึงบ่รอด โควิด เข้าให้ร้านจัดพูดแล้วครับกินไล่ตัวบางก่อนกินแล้วครับ ไปหาหมอบ่ฮู้ก็นัดหรือว่าบ่นั่งไอ้จงโป้งแต่เช้าแท้ว่านี่แหละครับผม โอ้ยสุดยอดเลยทอดให้ร้าน สุดยอด <laughs> ได้กินใครได้กินเขาเขาเห็นครับผม <laughs> เอาไปเสิร์ฟไปปังปอนก่อน อู้ อย่างที่ดีเจโจว่านะครับต้มน้ำต้มที่ ให้ อาอ้อยเพราะว่าจะเป็นใบเตย ครับกระเทียม แล้วก็ขิง นี่ครับผมต้มกินเลยครับแท่น้ำเลย หายใจลึกครับผ่านเขอปอดไปเลยโอ้ยแต่ควบท่านมี โควิดบักไรโคโรนา มาบ้านมันอยู่ไสเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อหนังกระติกลูกหนังกระติกงิ่งใส่หลังคาบ้านมันบ่ได้รับไม่ให้นอนให้มันตาโบตายเลยโควิดกับโคโรนา อะ เอาเข้าไปให้ร้านครับผม ไปด้วยกันพี่น้องป้องไปครับผม โอ้ยกระจังสีแหละครับผมเบิ่งกันแย่งกันคืออย่างนี้คลิปแหละครับผม กับเมื่อใดเมื่อร่มดีๆดีจีตัวกระไทยครับผม <laughs> นอกจากว่าง ปังปอนเอ้ยเข้ามาแล้วครับ จังสีแหละพี่น้องป้องไปครับผมไปใส่บ่ได้ดอกไฟมีตกปลากระแดดแดดเนาะพี่น้อง เอาโต๊ะกูว่าตั้งล่ะ เออตั้งโต๊ะไป น้ำบ่ตั้งบ่ น้ำเด้ เอาจัดการเอา ครับผม เดี๋ยวก็อาอ้อยก็สิมาล้างแผลหรือจังซี่ล่ะครับผมสำหรับสำนึงพี่น้องปองไปเด้อ สำหรับสำนึงเพราะว่าผมก็ ถ้าเกิดว่างยามใดแล้วผมก็มาเฮ็ดแล้วก็สำใดสำนึงคุณล่ะครับผมก็สิ มีโปรแกรมที่ไป ซ้อมไอ้ฟุตบอลอยู่ สำใดสำนึงแล้วก็จะเอา คลิปกัน เวลาว่าง ไปซ้อม กีฬาฟุตบอลออกกำลังกายได้ตัวแหละครับผม เพิ่นบอกว่านะครับเด้อจังที่โจว่านะครับผมครับยังเขาบรรครัว เราจะเก็บ ซ้ำไว้ คือว่าแหละครับผมออกนอนพักผ่อนได้เพียงพอนะครับเด้ออันนี้คือ มันเป็นการปฏิบัติของตัวเจ้าของเองนะครับเด้อพี่น้องป้องปายครับผมนั่นก็คือ หลับพักผ่อนให้เพียงพอนอนตอนดึกนอนตอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นดึกนี่ปกติครับผมให้มันเลย8 ชั่วโมงเลยก่อนนี้เดี๋ยวนี้ยังเคอร์ฟิวอยู่ต่อกับสมัยสำนึงครับผมกับนั่นแหละ ถือโอกาสพักผ่อนในตัว แล้วก็ยืดเส้นยืดสายนี่แหละเพราะว่านอนอยู่ซื้อกล้ามเนื้ออ่อนแอนะครับผมจะบอกให้ สำนักสำนึงก็คือยืดเส้นยืดสายแกงแขนแกงขาครับผมออกนี่แลกฟังเพลงเต้นแล้วอยู่บ้านแหละม่อๆแม่หุ่นดีตอนนี้แหละครับผมหลังจากโควิดออกไปเดือนประมาณเดือนกุมเดือน มีนาเมษาพฤษภาแน่นอนครับผม ห้าตัวนี้บ่อยู่ฮอดปานนั้นนะครับผมก็จะประมาณกลางเดือน ไอ้พฤษภา คงจะ ว่ายหนี้จากไปแล้วครับผมทั้งเพราะว่าเทคนิคทางด้านการแพทย์เพิ่นก็จะวิจัยวิเคราะห์เจาะลึกไปต่างๆนานา เราพากัน ระดม แห่งทั่วประเทศแล้วครับผม บ่อยู่นิ่งดูดายแล้วครับผมห้าตัวนี้มันเป็นห้ากรรมดีห้ากรรมชั่ว มา เผาผลาญประชากรประชาชนของเฮานี่แหละมนุษย์ของเฮา สำเร็จสำนึงก็ฝากไว้ก็ หนึ่งพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายเด้อแล้วก็สองกินข้าวครบห้าหมู่ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สาม <laughs> โอ้ยบ่แม่นหมู่บ้าน อาหารครบหมู่ก็อันไหนมัน อย่างดีเจโจ้นี่เป็นเก้าครับผมพวกเครื่องในทุกชนิดแหละครับผมพร้อมด้วยผักยอดผัก ชะอมพวก ไอ้ผลไม้หรือว่าไอ้ผักชนิดที่ว่ามี ยูริกกรดยูริกหลายกับหลีกเลี่ยงครับผมพี่น้องจากพวก ผู้ใดที่เป็นโรคเกาต์เด้อหลีกเลี่ยงครับผมแล้วก็พร้อมกินต้มใบเตยหลักตะไคร้ ขิง เครื่องอันนี้กินรสครับผมเครื่องเทศบ้านเฮานี่แหละต้มกิน ความร้อนเผาผลาญร่างกายไปหรือชาร์จร่างออกไปเองนะครับผมสำหรับหนึ่งนี่แหละคือปรารถนาดีจาก ผมก็บ่ได้นิ่งดูดายเกิด search ไปเบิ่งนั่นแต่ก็บ่อยากเสพหลายดอก พี่น้องป้องไปก็ว่าโอ้ดีเจโจ้โอ้ยจะเสพพักหลายทอนตอนนี้อุกอังแล้วมันหายใจก็ออกเป็นแต่โคโรนาเป็นโควิดอยู่สำหรับสำนึงก็ไปรีแลกซ์เฮ็ดจังไดเพื่อนไปออกกำลังกายแหน่จังซี่ล่ะครับพี่น้องป้องไปก็เลยเอาข้อมูลมาฝากเพราะว่าอย่างที่พักผ่อนให้เพียงพอนอนจนดึกครับผมแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็กินอาหาร อันไหนมันที่ว่ามีประโยชน์ที่สุด สรรหานะครับพี่น้องป้องไปครับกินให้บำรุงร่างกายต้านทานสร้างภูมิต้านทานในร่างกายให้หลายๆ สำหรับที่หนึ่งนี่เม็ดเลือด เขาเรียกว่าพลาสมาคือเป็นคือน้ำเหลืองของคนเฮาเนี่ยอย่าให้บกพร่องสนะครับผมเขาเจ้ากำลังสกัดอยู่หลังจากผู้ที่หายป่วยจากนี่ไปแล้วจากไอ้โควิด ที่ว่าหายไปนะครับผมพักผ่อน14 มื้อหรือว่าหลังจาก14 มื้อเพิ่นก็จะมาตรวจว่าผู้ใดมีพลาสมาหรือว่าน้ำเหลืองแข็งแรงปกตินี่เพิ่นจะสกัดเป็นวัคซีนมาสู้กับวัคโควิดกับโคโรนาเนี่ยครับคือยังเส้น เรียกว่า เซรุ่มที่จากงูพิษงู เขาเรียกว่าน้ำยอกกับน้ำบงนี่เพิ่นกำลังวิเคราะห์กำลังเจาะลึกทางด้านการแพทย์แต่ในกรณีนี้ก็เฮาก็ เบิ่งเอาใจใส่ตัวเองก่อนอันดับไอ้หนึ่งอันดับสองเดี๋ยวเพิ่น สังคมสำใดหนึ่งก็คือว่านั่นล่ะกินช้อนกลางได้ครับพี่น้องกินของฮ้อนใส่ช้อนกลางแล้วก็ห่างกันจักหน่อยหนึงเพื่อหลีกเลี่ยงก็คือว่าล่ะบ่ว่าเป็นเมตรหรือ2 เมตรก็เบิ่งกันแย่งกันเบิ่งก็ ปรารถนาดีซึ่งกันและกันก็ เบิ่งกันแย่งกันนั่นแหละครับบอกกล่าวกันปรารถนาดีบ่ได้เกียรติรังสร้าง ฮักกันคือว่าแหละในใจคือปรารถนาดีอยากอยู่ในโลกนี้อันโสภาคือว่าล่ะครับเนาะอ่ะจังได๋ก็เป็นวิทยาทานมาบอกสำหรับดำเนินก็คิดฮอดทุกคนเด้อพี่น้องบอกไปครับผม แมสแล้วก็เจลสงกรานต์ที่จะมานี่ก็บอกอยู่ในคลิปก่อนหน้านู้นแล้วก็อย่าลืมบอกต่อกันครับ กดไอ้ติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งกดไลค์บอกต่อๆไปเด้อน้องเด้อ สำหรับหนึ่งดีเจโจ้ก็บ่ได้ไปไสนะครับผม ก็เบิ่งยายเบิ่งหลานแล้วก็นี่แหละครับมาแม่อยู่บ้านล่ะบ่ได้ไปหลอกหลอนไสดอกมีผู้ปรารถนาดีดีเจโจ้เอ้ยเจ้าอย่าไปหลอกไปหลอนไสเด้อว่าซั่นโอ้ยน้องบอกคือหยัง ย่านผีไอ้กระสือแท้ดอกแห่งมีพระเด้อนี่พระรอด <laughs> ครับ เอาสำหรับที่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ รักทุกคน รักกับปรารถนาดีเด้อครับ เด้อ บ๊ายบายครับผม